ຕອນນີ້ເຮົາຢູ່ຍັງເປັນຜູ້ບ່າວຜູ້ສາວ ເຂົາເວົ້ານະ ໃນບ້ານການຈັດຕັ້ງມາເວົ້າ.
ອໍ ນາຍບ້ານການຈັດຕັ້ງเพิ่นเว้าว่า คือเฮาอยู่นำกันซุมื้อนี้ยังบ่ได้แบบว่าเป็นผัวเป็นเมีย
ໂດຍ ແມ່ນ.
ในนามผัวนามเมียซี้บ่?
ໂດຍ.
ยังอยู่ในบ่าวสาวอยู่
ໂດຍ.
ໂອ້
ເພິ່ນກິນງົວມານແລ້ວ ໄດ້ເສຍງົວມານໃຫ້ເພິ່ນກິນແລ້ວ ມື້ສອງສາມມື້ຫຼັງນີ້ແຫຼະ.
ງົວມານนี่ก็กินแล้ว เสียให้เพิ่นแล้ว
ໂດຍ.
แต่ว่าก็ยังบ่แล้วอีก
ໂດຍ ໃຫ້ເຮັດຮີດ.
ต้องมีฮีตอีกบัดนี้
ໂດຍ ເຂົາຊິເຊັນຂຽນໜັງສືໃຫ້ວ່າຮູ້ວ່າເປັນຜົວເປັນເມຍແລ້ວນີ້ນະ. ໃຫ້ໄດ້ເງິນມື້ໜຶ່ງກັບໝູສອງໂຕ ແລ້ວເພິ່ນຜັດເດືອນ 2 ບໍ່ໃຫ້ກາຍເດືອນ 2.
ອໍ ทางนายบ้านนี่บ่?
ໂດຍ.
เพิ่นผัดว่าเดือน 2
ໂດຍ.
เพิ่นจะได้เงินนำมื้อหนึ่ง
ໂດຍ.
แล้วก็
ໝູສອງໂຕ.
หมูสองโต
ໂດຍ.
ป๊าดโธ่
ຖ້າບໍ່ໄດ້ນັ້ນກໍມີແຕ່ຈະໃຫ້ໄປຫາເງິນຫາຄຳກ່ອນ ວ່າແຍກກັນ ເພິ່ນວ່າ.
ອໍ กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวเนาะ หรือว่าฝั่งไทย ทางต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกับช่องบ่าวแสนในช่วงบรรยากาศฝนตกรินพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังอยู่ที่บ้านดงไพวันอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เมืองไชยบุรี แขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา หลังจากที่ว่าออกมาแต่หาทางเอื้อยต้อเพิ่นเนาะ ทางบ่าวแสนเองก็ได้มอบสิ่งมอบของ มอบข้าวสารอาหารแห้งให้ทางเอื้อยต้อเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวแสนสิเข้าไปถามไถ่กับทางเอื้อยวัง เอื้อยใหญ่แล้วก็อ้ายวังก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ จั่งใดก็ได้เข้ามาฮอดมาถึงแล้ว เดี๋ยวสิแวะถามไถ่กับทางครอบครัวของทางอ้ายวังเพิ่นอีกก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ไป จั่งใดก็เข้าไปชมนำกันได้เด้อเนาะพี่น้องเนาะ ไปเนาะพี่น้องเนาะ ถนนหนทางกะมีแต่น้ำคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ช่วงนี้กะไปทางใดกะสิเว้าแต่เรื่องฝนตกแหน่เด้อเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าไปทางใดก็มีแต่ฝนตกพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> โดย เอา พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวทางบ่าวแสนกำลังย่างเข้าไปหาทางอันอ้ายวังแล้วกะเอื้อยใหญ่เนาะ โอ้ ทางน้องเพิ่นไปไสเด้หำ?
ไปดัดแมงคาม
ไปดัดแมงคาม โอ้ ไปดัดแมงคามเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปดัดแมงคามอยู่ไสน่ะ?
แมงคามอยู่โกก
อยู่โกกอันนั้นบ่? พี่น้องเอ้ย เพิ่นไปหาแมงคามเนาะ ทางน้องๆเพิ่น <laughs> ฝนตกฝนรินซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่ง โอ้ ฮั้วเพิ่นก็คักแท้พี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดคักอีหลี เอ้าเฮ็ดหยังเด้ทางนี้เนาะ สบายดีไหมตู้ เฮ็ดหยังอันนั้น เฮ้อ แป้เข้าบ่ แป้เข้าเฮ็ดหัวบ่ <laughs> หัวทางใด เฮ็ดนี่ได้บ่ แซมหัวนี่บ่ โดย <laughs> ฝนตกช้ำเนาะ ฝนก็จวดไปจวดมาอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย <laughs> โดยสบายดี
สบาย
โอ้ยเอ้าบ่ได้นอนบ่มื้อนี้เฮ้ย บ่ได้นอนเนาะมื้อนี้เนาะ โตตาชัยม่องๆเด้นี่ฮะ <laughs> ตาชัยม่องๆอยู่อันนี้เนาะ ตื่นมื้อนี้
อยากลุก
ในไดบัดนี้
อยากลุก
ให้อุ้มบ่
อยากลุก
อยากลุก
อยากลุกอยากยืน
เอ้าแข้งมันเป็นหยังอะน่ะ แข้งบาดบ่ เขียนไว้ซื่อบ่
มัดไปซื่อ
หมายไว้ซื่อ โอ้ยจ๊ะเอ๋เห็นแล้วบ่นี่ เห็นแล้วบ่เห็นว่าแล้วบ่ หึ เห็นว่าแล้วบ่ เอ้ยเห็นแต่ตัวนี่โอ้ย นี่เห็นนี่เห็นบ่นี่สบายดีปะดุงเนาะ สบายดีปะดุง
สวัสดีจ้ะ
พี่น้องเอ้ยเนาะหน้าผากเพิ่นเป็นหยังก่อเอ่ยเป็นด่างๆอะ
ขี้เกียจ
เพิ่นเอิ้นว่าจังไดก็เขียนเลียสิบ่บ้านเฮาเอิ้น
แม่น
โดยแต่ว่าเฮาใหญ่มามันก็สิมันลามอยู่บ่เป็น
โดย
ทางพ่อเพิ่นก็เป็นนี่เนาะ
ติด <laughs> จากติด
ติดนำพ่อเพิ่น
เออ
ที่แรกก็แม่ก็บ่ได้มี
แต่ก่อนบ่ได้มีบ่
บ่แต่เพิ่นมาอยู่นำแล้วติดนำเพิ่นเลย
แบบว่าเฮาดมมาหยังสิบ่ ติดบ่แบบซี้น่ะ ติดแบบใดอันนี้มันติดแบบใด
อัน
บ่ดมก็ติด
อาบน้ำอาบในใส่เสื้อผ้าอิหยังร่วมกันนี่
อา
เออ
ซักเสื้อผ้าอิหยังใส่นำกันนี่ก็
อ๋อ
สามารถติดได้แหละ
เอ้ยก็มีคือกันบ่
มีน่ะติดนำเพิ่น
พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่ามันก็มียากินอยู่บ่
ตอนนี้ยังกินบ่ได้
มันบ่จักยาสิกิน
โดยโดย
เฮาบ่ได้รู้จักยา หากมีอยู่บ่ล่ะบ่
หากมีไดหากมีได้ยินหลายคนเพิ่นว่าอยู่ว่าถ้าว่าเราเป็นแบบนี้อะนะมันก็มีอยู่
โดย
ยาทานะ
อืม
โดยอยากได้เนาะ
<laughs> มียาทาอยู่ คนในบ้านน่ะเด้เพิ่นเป็นจักเพิ่นเอาหยัง กันนะเพิ่นว่าอยู่พี่น้อยเนาะเคยได้ยินอยู่ว่าเพิ่นเอาใส่แล้วเซาอยู่เดะ
โดย
มันก็สิเริ่มจางไปเรื่อยๆ
อืม
จ๊ะเอ น้องแหน่งน้องแหน่งเห็นแล้วบ่นี่ฮะเห็นว่าแล้วบ่นี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอ
เออเออเออไปพูดตีน
อ ไปบ่ไปบ่มาบ่ จ๊ะเอ จ๊ะเอ
เออเออย่างแล้ว
เออพี่น้องเอ้ยเนาะ ใช่ เออเห็นแล้วบัดนี้เนาะ เริ่มเห็นแล้วได้พี่น้องเอ้ยเนาะจักเดือนแล้วก็
3 เดือน
3แล้วเนาะเออแม่นแล้ว
3 เดือนก็5 มื้อ
3 เดือน3เดือนปลายก็เริ่มแล้วเนาะ
อืม
เริ่มเห็นแล้วจักหน่อยนี่ก็กองแกงกองแกงได้หน่อยเนาะ
<laughs>
<laughs> เออเพิ่นเบิ่งนี่เห็นบ่นี่เห็นบ่ เห็นบ่นี่ เอ้ยเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ ปุ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดจำบ่มอยู่เนาะ <laughs> กำลังเป็นตาแพงได้ซำนี่เนาะ <laughs> พากันเฮ็ดหยังมื้อนี้อ้าย
บ่ได้เฮ็ดหยังมีแต่พันพื้นหาพื้นโดย
พันฟืนบ่ ฝนตกเนาะ
โดย
มื้อใดก็ฝนตกพี่น้องเอ้ยโอ้ย ยังบ่หยุดบ่หย่อนมื้อนี้ก็คือจังว่าสิแลดๆแน่เนาะ
โดย
สิแลดๆสิคือแน่แล้วบัด จ้าดออกมาอีกแหละ
อ๋อต้องไปเอิ้นนำ
<laughs> สะอื้นนำบ่ เอ้ยเนาะ มื้อนี้เพิ่นมาลิ้นนำเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นเอามาแอ่นำได้มื้อนี้เออสิย่างมาได้บ่บาดนี้
เฮ็ดยากได้ ย่างไปได้
อ๋อโธ่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นย่างไปได้
เมื่อเป็นน้องอนุนบ่เนาะเออเมื่อเป็นน้องอนุนบ่ <laughs> เออเพิ่นเห็นแล้วเนาะ บ่ได้ไปหาปลาติอ้าย
น้ำยังขุ่นเลย
ช่วงนี้ น้ำมันขุ่นบ่
โดย
ช่วงไหนไปหาแต่เก่า
ฮะอีกจักแดด2-3มื้อก็ได้ไปแล้ว
อืม
ห้วยน้อยนี่ มันทันลงห้วยน้อย
เราไปหาแบบก้านเอาสิบ่
ดำเลย
แบบมุดเลยนี่
หมดเลย
อา
คันมันแดดมื้อนี้มื้ออื่นก็มื้อฮื้อก็ลงได้แล้ว
โดยๆ อื
ห้วยน้อยนะ
ม โดยเพราะว่า
แต่ห้วยใหญ่แท้โอ้ลงบ่ได้จักเทื่อแล้วห้วยใหญ่
บ่กล้าเด้เนาะ
ยามนี้โดย
บ่กล้าลงเด้พี่น้องเอ้ยน้ำหลายบัดนี้เนาะ <laughs> โดย พากันได้หยังกินมื้อนี้
เฮ้ย
เออโห เรื่องความอยู่ความกินได้ทางเอื้อยเพิ่นเป็นจั่งใดคลำอยู่บ่ซุมื้อนี้ก็
ยังคลำอยู่
คลำอยู่นะ
ยังคลำอยู่เนาะ เออ คลำแนวใดแหน่ คลำแนวใดแหน่นะแบบเราเรื่องความอยู่ความกินน่ะนะ
ยังคลำอยู่นั่นล่ะแบบคือเก่าล่ะ
กินแต่ปลากินกบ
ยังบ่กล้ากิน
อืม ปลา ปลาทูนี่
กิน
ชิ้นแห้งนี่กินได้บ่
เออ เราบ่กินเลย
บ่ได้เลย เออบ่
โดย
ซี้นแห้ง
ได้เนาะ
คลำด้วย
ก็คันมันเป็นซี้นงัวหั้นกินได้
ชิ้นงัวล่ะกินได้
ย้านผิดกรรมเนาะ
โดย
คันซี้นหมูหั้นกินบ่ได้
อ๋อ ผิดเนาะ เออ
ควายนี่ก็กินได้คันควายดำเขายาวถ้าหากว่าควายตู้ควายดอนก็กินบ่ได้
อืม ผิดแหล้วเนาะ
แม่น
เราแบบบ่รู้แล้วคันเราซื้อเราชิ้นตลาดบ่รู้แหล้วเนาะว่าชิ้นหยัง โดย คือว่าได้ยินข่าวทางบ่จิตเพิ่นว่า มันหยังก่อเรื่องหยังก่อที่ว่า เพิ่นสิเฮ็ดหยังเกาะ
เรื่องฮีต เรื่องฮีตน้อยเพิ่นบอกให้เฮ็ดฮีตน้อย
เพิ่นบ่ให้เฮ็ดฮีตบ่
โดย
เฮ็ดฮีต
โดย ตอนนี้เฮาอยู่ยังเป็นผู้บ่าวผู้สาวเขาเว้านะ ในบ้านการจัดตั้งมาเว้า
อ๋อในบ้านก็จะตั้งเพิ่นเว้าว่าคือเราอยู่นำกันซุมื้อนี้ยังบ่ได้แบบว่า
เฮา
เป็นผัวเป็นเมีย
โดยแม่
ในนามผัวนามเมียซี้บ่
โดย
ยังอยู่ในบ่าวสาวอยู่
โดย
อ๋อ
เพิ่นกินงัวมานแล้วได้เสียงัวมานให้เพิ่นกินแล้วมื้อ2-3มื้อหลังนี่แหละ
งัวมานนี่ก็กินแล้วเสียให้เพิ่นแล้ว
โดย
แต่ว่าก็ยัง บ่แล้วอีก
ให้เฮ็ด โดยให้เฮ็ดฮีตเขาสิ
ต้องมีฮีตอีกบัดนี้
โดยเขาสิเซ็นเขียนหนังสือให้ว่าฮู้ว่าเป็นผัวเป็นเมียแล้วนี่นะ
อื
ให้ได้เงินมื้อหนึ่งกับหมูสองโต
ม
แล้วเพิ่นผัดเดือนสองบ่ให้กลายเดือนสอง
อ๋อทาง ในบ้านนี่บ่เพิ่นพัดว่า
โดย
เดือนสอง
โดย
เพิ่นจะได้เงินนำมื้อหนึ่ง
โดย
แล้วก็
หมูสองโต
หมูสองตัว
โดย
ป๊าดโธ่
ถ้าบ่ได้นั่นก็มีแต่จะให้ไปหาเงินหาคำ ก่อนว่าแยกกันเพิ่นว่า
อ๋อถ้าว่าเรายังหามาบ่ได้ก็เพิ่นให้เรา แยกกัน แยกกันหรือว่าไปหาคันว่าเราไปหาเงินนำกันนี่เด้จ้ะได้บ่
ตอนนี้ก็คือเมียก็คือสิไปบ่ได้แบบมีลูกมีเต้านี่
คันว่า อ๋อถ้าว่าทางอ้ายไปหาเงินก็ทางเอื้อยเพิ่นอยู่บ้านน่ะได้
โดย
หาเงินมาให้เพิ่นนี่นะ
โดย
เออแนวนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่าเราหามาบ่ได้นี่คือต้องเพิ่นให้เราแยกกันเลยบ่
โดยแม่นแหละคันเฮาหา
แยกกันอยู่เลย
มาบ่ได้ก็แยกกันอยู่
อืม ถ้าว่าเราหาเงินหาคำมาให้เพิ่นตามที่เพิ่นกำหนดไว้ให้ก็คือบ่เป็นหยังบัดนี้เนาะ
โดย
โอ้โตเป็นหมื่นพู้นพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อสิหาเงินหมื่นได้ก็บ่ได้ง่ายๆเดะเนาะ
โดย
หมื่นแล้วก็บัดนี้หมูอีกสองโตวบัดนี้เนาะ
หา โดยแม่น
หมูนี่ก็ห่วย มันตกอยู่ โตละเท่าใดอยู่บ้านพี่ บ่แม่น
ประมาณล้านปลาย2 ล้านน่ะ
ล้านบ่ อ๋อ
ตัวละล้านปลายบ่วิดแหละเขาเว้าเอาแต่อายุ
คำว่าตัวละล้านก็มันตกอยู่
ตัวละ 15โลขึ้นอย่างน้อยเพิ่นเว้า
สองตัวมันก็ตกอยู่
ตัวหนึ่งอัน
4,000
20โลขึ้น
4,000 5,000แหละเนาะ
โดยแม่นแหละ
รวมแล้วก็ประมาณ15,000พู้นแหล้วเนาะ
โดย
15,000 บาทพู้นเดะพี่น้องเอ้ย ป๊า ยังมีเวลาอีกจักเดือนก่อนอ้าย
จักอันนี้เดือนหยังล่ะนี่
ตอนนี้บ่
โดย
เดือนหยังก่อพี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งก่อนเด้อ อือๆ เพิ่นโอ้ยสิเบิ่งได้บ่พี่น้องเนาะบ่มีสัญญาณเข้ามาแต่บ้านนี่บ่มีสัญญาณเนาะ
โดย
ใช้หลักหยังอยู่พี่
หลักห้า
บ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะว่าสิเบิ่ง <laughs> ว่าสิเบิ่งนำไปอันน่ะ หลักห้าบ่
โดย
เออ
คันหลักห้าแล้วเบิ่งได้
อืม เดือนกันยาพี่น้องเอ้ยเนาะเดือนนี้เนาะกันยา กันยาก็มันตกเป็นเดือนหยังอันนี้เนาะ เบิ่งก่อนเด้อ โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ เดือนสองว่าบ่น่ะ
โดย
ช่วงเดือนสองเนาะ เดือนสองนี่ก็ห้วยเกี่ยวข้าวหยังแล้วเริ่มเกี่ยวข้าวหยังแล้วก็ยังอีกบ่หลายโลยังอีกบ่โดนเด้นี่เนาะ
โดย
อ๋ออีกบ่โดนเด้พี่น้องเอ้ย
คันได้ไวแฮ่งดีเขาบอก
อ๋อคันไล่ไวก็แฮ่งดีเนาะ
โดย
เพิ่นคือพัดให้แบบนั้นอ้ายคือแบบต้องตามฮีตตามคองซี้บ่
โดยแม่นแหละ
เออ
เพราะว่าให้เฮ็ดได้หมู่ได้เงินหั้นนั่นแหละเพิ่นสิให้ข้อยเมือเอาพี่น้องอยู่พู้นนะ แล้วมาเซ็นรับคันพ่อแม่ปะก็อย่าก็สิมาเอาพี่เอาน้องจากคนหนึ่ง
อืม ต้องให้พี่ให้น้องมา
โดยบ่ได้หลายคนเดียวมา
รับสิบ่ ตอนที่ว่าอ้ายอั่น มาพี่น่ะเป็นจั่งใดเกาะลองเล่าสู่ฟังเบิ่งอะเพราะว่า ว่าฉันลืมแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ก่อนน่ะก่อนอันสิมาคบเอากับเอื้อยเพิ่นนี่นะ
เออตอนทำอิฐนะ มาคบกับเพิ่นแล้วก็เมื่อบ้านมา ขอนำพ่อนำแม่มารับฮีตรับคองเนาะ แล้วเพิ่นว่าเออสิมาอยู่มาอยู่แล้วเราจากนั้นเราก็กลับมาอยู่พี้ก่อน อยู่พี้แล้วฮอดมื้อนัดแล้วพ่อแม่แล้วบ่มาบ่มาแล้วเราโทรนำเพิ่นก็ปฏิเสธว่าบ่มาปะถิ้มแล้ว
อ๋อ
ถึงลูกสิเป็นถอนเงินถอนคำเพิ่นก็บ่รับแล้วเพิ่นว่า
โอ้ เพิ่นบ่ยอมมาเนาะ
โดย
บ่แล้วก็ อ้าว มีแต่ว่า เราหาเงินมาให้เพิ่นก็เพิ่นสิตามเฮ็ดตามฮีตตามคองก็คือเราอยู่นำกันได้บัดนี้เนาะ
โดยเขาอยู่นำกันได้ลำนี้
อื ม
คันเฮ็ดฮีตน้อยนะ
โดย เป็นจั่งใดอ้ายอันตอนนี้ความรู้สึกอ้ายเป็นจั่งใดรู้สึกจั่งใดอ้าย
รู้สึกบ่
แบบสิหาวิธีใดหั้นนะ
จักแหล้วเราแต่นี้เราก็บ่มีสติปัญญาหาได้ก็นำเด็กนำน้อยก็ซื้อข้าวซื้อน้ำกินหมด แต่ว่าฮอดมื้อนัดจักคันบ่ได้ก็จำเป็นหั้นแหละ
จำเป็นต้อง แยกกันอยู่ก่อนเนาะ
โดย
แยกถ้าว่าฮอดมื้อเพิ่นนัดเรายังหาบ่ได้ซี้เนาะ
อืม
ยังหาบ่ได้ก็จำเป็นต้องได้ไป
ก็ ทางไผทางมัน
หาเงินก่อนเนาะ
เนาะโดย
ไปทำงานก่อนเนาะ ทำงานแล้วก็จั่งสิ ได้เงินได้คำมาเราก็เอามาให้เพิ่นแล้วก็จั่ง ให้เพิ่นเฮ็ดอิหยังเรียบร้อยแล้วก็จั่งเราก็อยู่ได้ปกติบัดนี้เนาะเป็นผัวเป็นเมียกันเรียบร้อยบัดนี้เนาะ
โดย โดย
เรื่องแต่งงานนี่เพิ่นแนวใดเรื่องแต่งงานนี่ก็
ยังบ่ทันเว้าโตเพิ่นเว้า
มีแต่ว่าเฮ็ดให้มันถูกตามฮีตตามคองก่อนเนาะ
โดยแม่นแหละ
คือตอนนี้เราอยู่นำกันแบบบ่ยังบ่ถูกว่าซั่นซะ
โดยแม่นเขายังเว้าผู้บ่าวผู้สาว
อ๋อ
โดย
ยังเป็นอันนั้นยังเป็นในกรณีแบบว่าเป็นผู้บ่าวผู้สาวอยู่เนาะแต่ยังผิดฮีตผิดคองอยู่เนาะ
โดย โดยแม่นแหละ โดยแม่นแหละ
ยังบ่ถูกตามหลักการปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะให้ทางผู้ใหญ่หรือว่าทางนายบ้านเพิ่นน่ะอยากให้แบบ ถูกต้องเนาะ
โดยแม่น
ตามฮีตตามคองพี่น้องเอ้ย
แต่เพิ่นให้เฮ็ดแต่มือเรา
จั่งบ่แบบบ่แพ้อิหยังเพิ่นเว้าน่ะแพ้บ้านแพ้เมืองซี้บ่หรือว่าแนวใด
โดย
แบบนี้อยู่บ่
ถามเมียเมียเรารู้ดีเดะ
เพิ่นเว้าว่า ให้พาวเฮ็ดฮีตน้อยเพิ่นเว้าหาคันบ่มีเงินก็ให้เฮ็ดฮีตน้อย
อื
ให้เฮ็ดฮีตน้อยให้มันแล้วและพอได้เซ็นบัตรน้ำตาลสารกลมพอให้รู้จักเป็นผัวเมียกัน
ม อ๋อ
บัดนี้น่ะเพิ่นเว้านะคันบ่เฮ็ดแล้วจักหน่อยผัดสิมีลูกอีกได้เสียงัวอีกเพิ่นเว้าหา
อ๋อก็ยังเพิ่นก็สิยังถือว่าอันมารแบบนั้นคือเก่าเนาะ
โดยไม่
แม่
อ๋อ
คือเก่าตอนนี้เอาเสียไปแล้วงัวน่ะ
อืมโดยโดย เอ้าพี่น้องเอ้ยยังว่าคืออันมืดมากกว่าเก่าแท้บัดนี้เนาะ เอ้าพี่น้องเอ้ย
แพ
<laughs> เอ้าจั่งใดก็สู้ๆเนาะอ้ายเนาะ
งล่ะ
โดย
ให้ทางอ้ายเพิ่นสู้ๆเฮ็ดจั่งใดซะพี่น้องเอ้ยเนาะเราก็บ่มีแน่บัดนี้เนาะ
โดย
อยู่บ้านอยู่เรือนอยู่บ้าน โดยเฉพาะอยู่บ้านเรานี่ห้วย ทางบ่แสนว่า
แพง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 
ยากแน่เนาะอ้ายเนาะ
โดยแม่นแล้วยากสุด
สิหาเงินมาขนาดนี้ได้หั้นนะ
แพงลูกแพงแพง
เพราะว่าได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานครับบ้านเราก็มีเวียกเฮ็ดก็ ที่แบบมั่นคงแหน่ก็ไคอยู่เนาะ
โดย
อ๋อ
อาจุ
อันนี้เฮ็ดได้แต่นำเด็กนำน้อยบัดก็เพื่อการเจ็บการเป็นก็ซื้อข้าวซื้อน้ำนี่แหละ
อืมซื้อข้าวซื้อน้ำกินมันแฮ่งยากเนาะ
เรามีลูกน้อยเด้
อ้าวเฮ้ยให้แล้วบ่บัดนี้โอ๊ยกินนี่ยังหยอกกันอยู่เนาะโอ๊ยพี่น้องเอ้ย
แพง
กินนี่มันแฮ่งหยอกกันอยู่พี่น้องเอ้ย
อยากกินนมแล้วบัดนี้
อยากกินนมแล้วบัดนี้อ้าว <laughs> เอาๆๆนี่เอา ว่าบ่ได้มีหยังมาต้อนเด้อมื้อนี้เด้อ
บ่าวเอาเงินให้ลูก
จะเอาเงินให้เด้อ
เออเธอ
จ้าอยู่อ่ะเห็นบ่เห็นบ่ ยาย
เอาได้ไหมลูก
โอ้ย
จมนะ
อุ้ย
จม
กินนมแล้วเห็นอยู่บ่นี่เห็นอยู่บ่นี่ เอ
บ่เห็นนะ
อบ่เห็นเนาะ
ตากายแล้ว
กำเอาอยู่กำเอาอยู่กำได้บ่นี่กำได้บ่เออ
ขอบใจเด้อจ้ะลูก
ถ้างั้นอ้ายเอาไว้ก็ได้เนาะ ไว้ซื้อ
ขอบใจเด้อบาวจิต
ขอบใจ
โดย
เด้อ
เด้อจ้ะล่ะ
โดยโดย เอาไว้ซื้อ
ให้อยู่ดีมีแฮงจ้ะล่ะ
น้ำซื้อในกินนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ใช่ก็บ่ได้มีหยังมาต้อนมื้อนี้พอดีซื้อข้าวมาให้ทางอัน
โดย
เอื้อยต้อเพิ่นมื้อนี้เนาะ
โดย
ก็เลยอันแวะถามไถ่เลยพี่น้องจะได้เราก็ได้เข้ามาแล้วนะ <laughs> เอาโอเคได้เด้อบัดนี้เด้อว่าฉันสิกลับไปเด้อ
โดย
ทางอัน ลูกเพิ่นอยากกินนมแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> โอ้ยเอาสำบายดีได้เด้อเอาโชคดีสู้ๆอ้ายเนาะ
โดยสบายดี โดย
ขอให้ทางอ้ายเพิ่น อันหาเงินหาคำพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดตามฮีตตามคองให้แล้วเนาะอ้ายเนาะ
โดย
ถูกต้องพี่น้องเอ้ยโดยเอาเนาะ เอาไมค์ก่อน เอาสู้ๆได้เด้อเนาะเป็นกำลังใจให้คือเก่าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ป้าสิเมื่อไรบ่เด้อันนี้เนาะ สิได้ใส่เสื้อ
พากันมา YouTube
<laughs> เบิ่งก่อนเด้อเนาะครับว่าบ่ได้ก็สิได้พากันมาชนอยู่นี่แหล้วก่อนพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละมานั่งอยู่ลิ้นอยู่ก่อน
<laughs> โอ้ยไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นจังได สิได้พากันใส่เสื้อฝนมาเลยบ่จักกันนี่เนาะ อ๋อผู้มาอย่างแฮงเลยพี่น้องเอ้ย เอาเนาะพี่น้องเนาะจังไดก็ทางบ่แสนสิได้ ขอตัวจบคลิปแล้วเด้อเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้แต่ว่าผิดพลาดประการใดเนาะทางบ่แสนขอโทษขออภัยนำพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ฝนตกฝนดินแล้วพี่น้องทางบ่แสนสิได้ขอตัวจบคลิปแล้วก็สิได้พากันเดินทางกลับเมื่อใส่เสื้อกันฝนมาเลยพี่น้องเอ้ยยามนี้ก็ได้เนาะเอาสำหรับคลิปนี้นะพี่น้องไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ทางเอ้ยต่อเพิ่นก็โอ้ยหามน้ำแข่งฝนเด้เนาะ <laughs> อาบน้ำแข่งฝนเลยผู้ใดทางเอ้ยต่อเพิ่นก็พี่น้องเอ้ยโอ้ย <laughs> ได้แล้วบ่เก็บมันหั่น เรียบร้อยเนาะ <laughs> โดยเอาสำบายดีเด้อเนาะพี่น้องเนาะเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ยเนาะผิดพลาดประการใดทางบ่แสนขอโทษขออภัยนำเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนเด้อพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย